โอ้มุมเปิดมาแล้วเซเว่นในสายหมอกนะครับโอ้มีลูกค้าเต็มเลย ฉ่ำมากฉ่ำมากที่สำคัญเขาไม่บวกราคาเลยนะวิวดีมากเลยทุกคนหมอกกำลังขึ้นเลยครับ โอ้ยสวยนะนี่หมอกบนเขาปิดเขาหมดเลย โอ้มุมเปิดมาแล้ว สวยสวย สวยสวยสวยโอ้ขับช้าเหลือเกิน เข้าตรงนี้แหละเนาะ
Come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far.
สวัสดีครับช่องซิ่งกับชายนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ มาพักผ่อนสบายๆกันวัดผาซ่อนแก้วหน้าฝนนะ โหตอนนี้ไอหมอกนี่เต็มข้างหลังเลยครับอยู่บนยอดเขาเลยนะ ใครอยู่ข้างบนปิโนลาเต้น่าจะเย็น <laughs> น่าจะได้อยู่ใกล้หมอกมากวัดผาซ่อนแก้วตอนนี้ก็กลับมาคึกคักแล้วนะครับ
คุณชายทำอะไรคะ
เดี๋ยวไปติดสติกเกอร์ของช่องเราที่ตรงนี้หน่อยนะครับ
ระวังรถหลัง อ้าวโห แปะช่องไหน หันมา โอเค <laughs> เอาไปซูมดูสิ
นี่นะครับใครมาเที่ยวที่วัดผาซ่อนแก้วนะมาถ่ายรูปคู่กับสติกเกอร์ผมนะผมไม่มีอะไรให้
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> รอดังก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำของที่ระลึกให้ ตอนนี้ฝนตกลงมาปรอยๆแล้วนะครับที่นั่งพักผ่อนกันก่อน ตอนนี้นี่วันนี้มันที่เรามาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็จะ คึกคักมากๆหน่อย <laughs> แม่ โอ้วัดเขาก็มีงานก่อสร้างอะไรอีกนะเนี่ย มีสร้างเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ อย่างว่าเนาะเป็นวัดที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเต็มตัวแล้ว อยู่บนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ <laughs> องค์หลวงพ่อก็ยังใหญ่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับบริเวณ ใกล้องค์พระนะครับ <laughs> แม่คนเยอะคึกคักเหมือนเดิม <laughs> โอ้โห ยิ่งใหญ่มากไม่ได้มานานครับจริงๆคือผ่านไปผ่านมาบ่อยแหละ <laughs> เขาค้อนะเหมือนอยู่พิษณุโลกกับเขาค้อเหมือนหลังบ้านครับ มาเที่ยวบ่อยละเดี๋ยววันนี้มาพักผ่อนนะมาเสพบรรยากาศอยากจะนั่งในหมอกบ้างอะไรบ้าง พักผ่อนครับทำงานกันมาเหนื่อยๆ ทั้งสัปดาห์ละ <laughs> แหมขบวนมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามากันเรื่อยๆนะ ตอนนี้มันเป็นฤดูล่าหมอกเต็มตัวแล้วมันเป็นฤดูฝนแล้วครับ การันตีว่ามาเที่ยวช่วงนี้ยังไงยังไงก็เจอหมอกครับเพราะฉะนั้นก็ขบวนก็จะมากันเยอะหน่อย โซนของฝากด้านหลังองค์พระนะครับก็ยังคงคึกคักเหมือนเดิม นักท่องเที่ยวมาไม่ขาดนะ แม่รู้สึกว่ามีคอลเลกชันใหม่ๆนะครับ <laughs> เออ ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วมีเสื้อลายใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะนี่ นี่เซเว่นในสายหมอก <laughs> เซเว่นในสายหมอกนะครับโอ้มีลูกค้าเต็มเลย จะเข้าไปดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห ลูกค้าเพียบเลยเซเว่นสาขานี้ วิวดีครับวิวดีที่นั่งเขาเต็มไหมนะ จะนั่งในเซเว่น ลองเข้าไปดูกันก่อนเนาะ เราเข้าไปในเซเว่นนะครับ อ๋อ <laughs> เซเว่นนี้ก็จะมีสองชั้นนะ มีข้างบนกับข้างล่างครับ ใช่ข้างล่างก็มี นี่ก็จะเป็นมุมนี่ไง จะมีมุมให้นั่งนะครับ เขาถึงชื่อเซเว่นในสายหมอกก็เพราะมุมนี้นี่แหละมันก็อยู่ด้านหลังองค์พระพอดีด้วย <laughs> มีของสดด้วย มีข้าวด้วย ของกินเพียบสาขานี้ <laughs> ข้างล่างเขาก็มีของขายนะแต่ว่าไม่มีที่ให้นั่งครับ ใหญ่นะเซเว่นสาขานี้ พนักงานไม่อยู่
อ่ะอันนี้นี่พี่ชาย
นี่ไง เขาน่าจะต้องมีที่คีบนะ
เด็กนิดกระโปด อุ้ยมันไม่มีถ้วยไม่มีจานใส่หรอ
ไม่มีเขาดูแล้วพนักงานล้างไม่ทัน
เอาวางเอา
เดนิสข้าวโพด อุ้ยสวยน่ากินเหมือนกันนะ สวยน่ากินสวยน่ากิน
วางไว้อันเดียวพอเดี๋ยวมันเละข้าวก็มี
ครัวซองก็มี
พอละ
เอาเดนิสบลูเบอรี่ดีกว่า
อืม
ไม่ได้กินนานละ
อุ้ยมีไอติมไม่เอาไอติมดีกว่า
ฮะเอาไอติมเหรอ
เอาไอติมดีกว่า
ไอติม
เอาอันนี้ ข้างล่างก็มีอุ้ยดูดิดูดิ
ข้างล่างจะเป็นพวกของใช้ จะเป็นพวกของใช้
อ่า
ของกินข้างบน เอาอะไรดีนี่ไหมวอ
ไม่เอาไม่เอา เอาเป็นถ้วยอ่ะอันนั้นอ่ะเอาอันนั้นเอาอันนั้นอ่ะ
ถ้วยเหรอ อ๋อได้
เอาอันนี้อ่ะ
อันนี้นะอะไรเอ่ยอ๋อช็อกโกแลตชิพ
ไป ไปเลย
โอเค
ไป อ่ะ อะไรอ่ะ
ไอติม สรุปแขวนไม่ได้ <laughs> เดนิส
อ่า
นี่น่ากินนะเดนิสอู้ยเยอะ
เอาฝาออกอ่ะ เอาฝาออก
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำมากฉ่ำมาก
กินแล้วไม่ได้
อะไรอ่ะ
งอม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 
เซเว่นสาขานี้นะมีของเหมือนเซเว่นปกติเลยครับกาแฟจะเป็นของคัดสรรนะและที่สำคัญเขาไม่บวกราคาเลยนะทุกอย่างขายราคาเหมือนข้างล่างปกติหมดเลยครับ ดีมากเลย วิวดีมากเลยทุกคนหมอกกำลังขึ้นเลยครับ หมอกกำลังขึ้นเลย เมื่อกี้ฝนตกฝนเพิ่งผ่านไป ขอนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ นี่เราก็เดินลงมาชั้นล่างนะครับ โอ้ชั้นล่างก็กว้างใหญ่นะมีที่ให้นั่งด้วยครับ โอ้ชั้นนี้ก็มีของกินนะนี่ เพียบเลยไม่บวกราคาด้วย ชั้นล่างก็สบายนะนั่งในห้องแอร์ด้วย
มันเป็นผีไร้ความร้อน
หนาวจัง ประตูมันเสีย ไป หมอกกำลังลงเลยนู่น หมอกกำลังลง
ฉันอยากถ่ายเธอหรอก ฉันไม่อยากถ่ายเธอหรอก
<laughs>
ไม่เอาละ
คือมันน่าต้อง <laughs>
โดนยึดช่องแล้ว
ตอนนี้ก็พักผ่อนกันชิวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วตอนนี้ทางขึ้นวัดผาซ่อนแก้วที่ว่าเป็นอีกทางใหม่สร้างเสร็จแล้วนะ แล้วก็มีตากล้องประจำการกันด้วยครับขึ้นได้2ทางแล้วนะวัดผาซ่อนแก้วตอนนี้ครับ บรรยากาศดีครับ พักผ่อนกันเต็มที่ละ <laughs> นั่งพักผ่อนที่เซเว่นมา ดีครับเซเว่นเขาก็เปิดเต็มเหนียวละช่วงที่โควิดนี่เล่นเอาต้องปิดไปเลยเซเว่นสาขานี้ มุมนี้ก็จะมีคาเฟ่เยอะนะหลังวัดผาซ่อนแก้วไปครับถนนเส้นนี้ก็จะขึ้นไปที่ปิโนลาเต้แล้วก็ตักหมอแล้วก็ยังมีคาเฟ่อีกหลายร้านนะเรียงรายกันอยู่บนตลอดเส้นเลยครับ แล้วก็มีพวกโรงแรมรีสอร์ทด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นเส้นหลักเลย แต่ตอนนี้ขึ้นลงได้2ทางแล้วดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ <laughs> ใครมาเที่ยวตอนนี้ก็มาได้เลยนะเหมาะมาก อากาศดีหมอกลงทุกวันเลยตอนนี้ ชาวบ้านบอกฝนตกทุกวันนะใครสายมอเตอร์ไซค์ก็เตรียมตัวหน่อยนะสำหรับการเจอฝนครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับวันนี้มาแบบสั้นๆเนาะ พามาดูวัดผาซ่อนแก้วปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว พบกันเรื่องราวสนุกๆคลิปต่อๆไปนะสวัสดีครับ